ต้องสับบักหุ่งไว้ให้เขาก่อน นางสับบักหุ่งยังบ่เป็น ตำบักหุ่งหืมเนาะ นี่แหละแซ่บ คิดฮอดยามเกี่ยวข้าว ตำบัก อุปกรณ์บักพริก ฝานให้เรียบร้อย เส้น นาว เตรียมให้นางเรียบร้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาสอนคนน้อย ลูกสาวแฟน ปกติก็บ่ได้อยู่นี่ดอก 2 อาทิตย์มาเทื่อนึง เพิ่นอยากกินตำบักหุ่ง เพิ่นสิเอาไปตำบ้าน เบิ่งอุปกรณ์ สิพาเพิ่นตำ มาเบิ่งเพิ่นสิตำแซ่บ เพิ่นสิกินเผ็ดส่ำใด มาเบิ่งกันเฮา สอนนางตำบักหุ่ง เอามือมาสองข้างได้ไหมล่ะเนาะ Två fingrar. Man håller hålla den också. ตำแหลกบ่เนาะลูกข่อย โอ้ เห็นตาบ่ อันนี้น้ำปลาร้า น่ากินนะคะ น้ำ เสร็จแล้ว เพิ่นตักยังบ่เป็น ย้านเหี่ย เอา ส้มตำปูปลาร้านะคะ Stark eller inte?
Mm.
Mm. Så gott det du lagar. Mm. Där, plats. Mm. Mm. Mycket starkt. Mm. <laughs> Det första chili 55. Inte 100, 55.